น้าแอ๊ดสุดทน คว้ากีตาร์ระบายจะอดตายกันหมดแล้ว ปากท้องสำคัญกว่า เกมการเมือง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมติชนออนไลน์ แอ๊ดคาราบาว แต่งเพลงปล่อยวางโควิด ระบาดความเดือดร้อนชีวิตนักดนตรีและประชาชน ในสถานการณ์โควิด ระบุขอได้โปรดเห็นใจประชาชนตาดำๆที่ต้องออกไปทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง แอ๊ดยังทิ้งท้ายว่า ศบค ไม่ใช่ยมบาล รัฐบาลไม่ใช่ยมทูต สุดอั้น ขอคว้ากีตาร์ออกมาพูด ปากท้องสำคัญกว่าเกมการเมือง โดยเพจคาราบาว Official ยังได้เผยแพร่ข้อความระบุว่า ผมแอ๊ดคาราบาวครับ ผมตั้งใจแต่งเพลงนี้จากความเห็นของประชาชนคนไทย ที่หาเช้ากินค่ำคนหนึ่ง แต่ผมหาค่ำกินเช้า 555 เพื่อส่งจดหมายให้ท่านศบค ให้ท่านได้รับรู้ถึงความยากลำบากถึงชีวิตของพี่น้องคนไทยทั้งประเทศว่า วันนี้เราไม่กลัวโควิดแล้ว เพราะที่ผ่านมารัฐบาลและศบค ท่านก็แก้ปัญหาได้ดีแล้ว แล้วทำไม ท่านจึงไม่ปล่อยวางสักที ผมไปแจกถ้วยฟุตบอลคาราบาวคัพที่อังกฤษ ขนาดเมืองหนาวแท้ๆ เขายังปล่อยวางได้ คนดูเกือบ 90,000 คน แออัดกันในสนามฟุตบอลเวมบลีย์ จนผมต้องถอดหน้ากากอนามัยออก เพราะอายเขาที่ผมสวมอยู่คนเดียวเป็นแกะดำ ถ้าจะทำกันจริงจังเอาแบบจีนเซินเจิ้นตอนนี้ดีไหมครับ ล็อกให้มันสุดๆไปเลย โดยมีกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจน เฮ้อ ขนาดจีนเขาทำงานหนักกว่าเราหลายเท่า คนก็ยังกลับมาติดอีก แต่เขาก็ไม่กลัว ผมว่าเราเลิกคิดที่จะกำจัดโควิดให้หมดไปจากแผ่นดินได้แล้ว จีนยังทำไม่ได้เลย ยอมรับความจริงนี้แล้ว อยู่กับมัน ไอ้ไข้หวัด 19 ขอได้โปรดเห็นใจประชาชนตาดำๆ ที่ต้องออกไปทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ยังมีอีกหลายๆอาชีพที่ยังถูกห้ามหากินด้วยเถิดครับ ห่วงโซ่ธุรกิจพังหมดแล้วท่าน กราบขอบพระคุณด้วยความเคารพครับท่าน ศบค จากแอ๊ดคาราบาว ปล.ใครที่หาค่ำกินเช้าด้วยดนตรี ช่วยกัน cover ด้วยนะครับ จะได้ถึงหูเขาไวๆ อย่างมีพลัง ก็มีคลิปเพลงเล็กน้อยนะคะ มาให้ชม เพลงที่น้าแอ๊ดแต่งนะคะ ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าลองชม ไปหาชมเพลงเต็มๆได้ที่คาราบาว Official Fanpage นะคะ
เฮ้ยจะอดตายกันหมดแล้ว จะอดตายกันเป็นแถว ไม่รู้ท่านคิดอะไรอยู่ ให้อยู่เฉยๆไม่ทำอะไร ชีวิตคนควายที่เคยต้องสู้ เพื่อให้มีกินมีเงินเลี้ยงดู2 ปีแล้วที่ประตู หากินมันปิดตาย